อบ sourdough กันต่อจากเมื่อวานนะคะ นี่อบเมื่อเช้าถ่ายแล้วก็เอามาให้ดูเลยนะ ขึ้นชื่อว่า Paweenee แล้วไม่มีดองคลิปค่ะทำไม่ทัน ครั้งที่แล้วเราอธิบายไปแล้วเนาะว่าทำไมต้องกรีดหน้า sourdough แล้วก็มีหลายคนเหลือเกิน บอกว่าพี่ไม่ต้องกรีดแล้วอบให้ดูหน่อย ใจก็อยากจะทำให้ดูนะคะ แต่ว่าที่เห็นทั้ง ยี่สิบ ก้อนเนี่ยมีคนจองหมดแล้วค่ะ ดูเด็กๆฟูในเตาสิคะ อบจริงใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะ เจอเราได้ที่หน้าเตาค่ะ นั่งจ้องเลยทำแต่ละครั้งนี่ลุ้นมาก สังเกตไหมทุกคนว่าหน้าตามันไม่เหมือนครั้งที่แล้วทำเป็นร้อยทีก็ไม่เหมือนกันสักครั้งเลยค่ะ มันติดมากมันเอาใจยากมาก แต่อร่อยทุกครั้งนะ อบเสร็จแล้วก็ต้องหั่นชิมตามพิธี เราจะเลือกลูกที่ไม่สวยที่สุดนะคะ มาไว้ชิม เปลือกข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม อันนี้ก็คืออาหารเช้าของเราวันนี้ค่ะ ทานกับอะโวคาโดแล้วก็ poached egg และที่ขาดไม่ได้คือเนยถั่วแสนอร่อย วันนี้ ห้าจุดห้า ทีมแพ็คเนยถั่วแบบวุ่นวายมากทุกคน เราได้เข้าห้องผลิตไปทำงานด้วย เดี๋ยวค่ำๆเอาคลิปมาให้ดูค่ะ สนุกมาก ไม่เคยให้ใครดู